ทุกคนก็ต้องการความมั่งคั่งร่ำรวยกันถูกต้องไหมคะ ทุกคนมีเส้นทางในการที่จะใช้ชีวิต และเพื่อไปให้ถึงฝัน และต้องการที่จะสร้างฐานะ สร้างการงานการเงินให้มีความมั่นคง เพื่อครอบครัวและก็คนที่เรารักถูกต้องไหมคะ บางคนก็ไปถึงฝัน แต่บางคนก็ยังไม่ไปถึงฝันนะคะ แล้วก็มีหลายคนเดินเข้ามาสู่เส้นทางของกฎแรงดึงดูด เพราะมีหลายคนบอกว่า คุณสามารถสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยได้การใช้กฎแรงดึงดูด บางคนทำได้ แต่บางคนก็ยังทำไม่ได้นะคะ ในเรื่องของความมั่งคั่งร่ำรวยในกฎแรงดึงดูดเขาบอกว่าคุณจะต้องรู้สึกว่าคุณมีแล้ว แล้วคุณจะสามารถดึงดูดในสิ่งที่คุณต้องการได้ แต่หลายคนก็ยังมีความสงสัยว่า จะให้รู้สึกว่ามีได้ยังไง ในเมื่อความจริงมันยังไม่มี ถูกต้องไหมคะ คุณลองดูด้านหลังของดิฉันนะคะ วันนี้ถ้าคุณไม่มีเงินสักบาทหนึ่งคุณเดินเข้าไปในป่ากล้วย คุณจะเจอกล้วย คุณจะเจอมัน คุณจะเจอเผือก สามารถประทังแล้วก็เลี้ยงชีวิตคุณได้ เห็นไหมคะ ความอุดมสมบูรณ์มีอยู่รอบตัวเราทั้งนั้นเลย เพียงแต่ว่าเราไม่เห็นเขาเท่านั้นเอง คุณจะต้องเห็นคุณค่าในสิ่งรอบๆตัวคุณ เมื่อไหร่คุณเห็นคุณค่าในสิ่งที่อยู่รอบๆตัวคุณได้ กฎแรงดึงดูดเขาก็จะทำงานค่ะ และนั่นแหละค่ะ คุณก็จะสามารถมั่งคั่งร่ำรวยได้เหมือนกับคนอื่นๆเขา ลองดูนะคะ